สวัสดีครับ ช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเบียร์หนึ่งชายนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford ประจำศูนย์ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผม ปีนี้ก็เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับ ที่เรามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม เราการันตียอดขายจากการขายส่งมอบจริงของ Ford ทั่วประเทศนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาชมรถยนต์ Ford Ranger นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับเครื่องยนต์ 2.2 จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผม ข้อมูลของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 160 แรงม้านะครับผม แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม ตกแต่งเป็นแบบอเมริกันสไตล์ Wildbody นะครับ แล้วก็ใส่ล้อ 20 นะครับผม ใส่ยาง AT นะครับ ยกสูงเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามีการตกแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ครับผม ตอนนี้อยู่หน้ารถยนต์ Ford Ranger XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมก็พาชมชุดแต่ง Wide Body นะครับผมไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยเราได้ทำการยกนะครับชุดกระจังหน้าชายกันชนหน้าเนี่ยออกไปเลยนะครับแล้วก็จับชุดกระจังหน้า F150 Wide Body มาใส่เลยนะครับผม ก็เป็นกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่นะครับมีช่องระบายความร้อนนะครับทำให้เครื่องยนต์เราไม่ร้อนด้วยนะครับผมแล้วก็มีไฟ LED 3 จุดนะครับผมสามารถเลือกสีได้นะครับตรงนี้ เป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะครับผม กระจังหน้าเนี่ย คันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับทำเป็นแข้งกระแทกเนี่ยทำสีดำด้านด้วยนะครับผม ไฟ LED ตัว C นะครับบ่งบอกถึงความเป็น F150 นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกเราใส่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับผมก็อัปเกรดใส่ครีบฉลามมัดแตงนะครับผมพร้อมกับใส่ตัว daylight นะครับแล้วก็ ครอบวงแหวนโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวทั้งหมดนะครับผม ใส่ Devil Eye เป็นสีแดงให้ด้วยนะครับก็ เซตไฟหน้าให้เต็มระบบไปเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับก็เป็นชุด Wide Body นะครับที่ผมบอกว่าเป็นอเมริกันสไตล์นะครับผม ชุด Wide Body ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับจากตรงเดิมนะครับผมชุดสีเราจะอยู่ตรงไฟนะครับผมแต่อันนี้ก็ได้เพิ่ม body นะครับให้มันเท่ากับตัว Ranger Raptor เลยนะครับผม ชุดแก้มด้านข้างเนี่ยข้างหน้าเราต้องยกเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็เอาแก้มใหม่เนี่ยมาใส่เลยนะครับผม แต่เราใช้จุดยึดน็อตจุดเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นจะแข็งแรงทนทานนะครับผม อันนี้ตัวซุ้มและตัว body นะครับจะเป็นชิ้นเดียวกันนะไม่ได้แยกส่วนนะครับผม ล้อนะครับเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง AT โอตานินะครับเป็นยาง all terrain ของโอตานินะครับผม ขนาดเป็น 33 คูณ 12.5 R 20 นิ้วนะครับผม ก็เป็น offset -19 นะครับผม พอใส่ offset -19 นะครับผมอยู่ตรงซุ้มล้อเนี่ยพอดีเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะ ตรงนี้ได้ทำการเซตนะครับผมเป็นปีกนกปรับองศาของ Profender ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยกหน้าเพิ่ม 2 นิ้วนะครับ ยกหลังเพิ่ม 2 นิ้วด้วย เพราะฉะนั้นรถจะดูสูงขึ้นอีกนะครับผมก็สามารถลุยน้ำได้เลยนะครับ จาก 80 เซนติเมตรเดิมของเราเนี่ย อาจจะเป็น 110 100 เซนติเมตรได้เลยนะครับผม อเมริกันสไตล์มันจะดู clean clean ออกมาแบบนี้นะครับผมก็ สวยงามสไตล์อเมริกันนะครับผม ติดฟิล์มเซรามิกนะครับผมแล้วก็ใส่เบ้ารองกันมือด้านข้างให้เลยนะครับผม ชุดโป่งด้านหลังนะครับ ก็ไม่ได้ถอดเหมือนด้านหน้านะครับผมก็เอามาครอบติดเลยนะครับผม ไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ LED ให้นะครับ จากฮาโลเจนก็เปลี่ยนเป็น LED ให้เป็น เวอร์ชัน2นะครับ เป็นตัว C นะ ก็มีไฟเลี้ยว ไฟถอยไฟขอทางมีครบนะครับผม ชุดครอบฝาท้ายนะครับ ก็ทำสีดำเงาตัดดำด้านนะครับผม ตัวนี้ก็ กันชนท้ายของเรามีเซ็นเซอร์จากโรงงานนะครับผมมีให้ครบเลยนะครับผม เซ็นเซอร์เราจะเริ่มทำงานที่1เมตร80เซนนะครับผม รอบคันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในโฉม 2021 ของเรานะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับผมเดินตะเข็บสีเทานะครับผม เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ สามารถเล่นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับผมก็คือดันมาที่ตัว D นะครับ แล้วก็ผลักเข้าหาตัวนะครับ เราจะเป็นเกียร์ shift นะครับผม ลบบวกได้เลย มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ป้องกันการเลื่อนไถลมีระบบ ป้องกันการพลิกคว่ำ ROM นะครับผมในแบรนด์อื่นยังไม่มีนะครับ ลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับผมก็ทำงานร่วมกันนะครับ ป้องกันการเลื่อนไถลและลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับ เราจะมีเซ็นเซอร์ทำงานโดย AI นะครับผม พอเวลาเซ็นเซอร์เขาจับได้ว่าล้อไหนเกิดอาการผิดปกตินะครับเขาจะตัดกำลังเลยนะ เป็นระบบที่ดีมากๆนะครับผม แอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้า หน้าจอเป็นจอ SYNC นะครับผม สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผม ถือว่ามาเต็มระบบจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ ครับผมก็ข้อมูลตัวรถนะครับคร่าวๆจะประมาณนี้ก่อนนะครับผมส่วนโปรโมชั่นนะครับมีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับ ก็โปรโมชั่นของเรานะครับผมคุณผู้ชมนะครับหรือคุณลูกค้าสามารถรับชุดแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ จะมีแบบฟรีนะครับผมหรือเป็นจ่ายเพิ่มนะครับ ก็สามารถเข้ามาคุยได้นะครับ บางท่านถามว่าชุดฟรีเป็นยังไงนะครับผมจ่ายเพิ่มเป็นยังไงนะครับ ก็คือดอกเบี้ยมันจะต่างกันนะครับผม สมมุติว่าถ้าคุณลูกค้าไม่อยากนะครับ ผมใช้เงิน ช่วยแต่งมาเพิ่มนะครับ ก็ทำเป็นฟรีแต่ดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มไปในค่างวดนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมยินดีนะครับผม สำหรับวันนี้การแนะนำรถยนต์ Ford Ranger 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติแต่ง Wildbody ก็จับประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปการแนะนำรถในครั้งหน้านะครับผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ